สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ทักทายยามเที่ยงเที่ยงค่ะทุกคน เที่ยงนี้พาพี่ๆมา กินแนวกินบ้านๆค่ะทุกคนค่ะ เลยยังไม่เปิดกุญแจเลย
มันเลยยากอ่ะ
เดี๋ยวนี่ไปเอานี่ก่อน ห้ามเล่นนะ
ไม่ทำอะไร เยอะ
โอ้
เราฝากให้ไหม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงเปิดกุญแจให้ยายก่อน ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
แมงกินนูนอร่อยไหม สงสัยต้องแกะนี้ มันแกะให้ แมงกินูนไหมนี่ไง
อันนี้อะไรกับปัดหมู
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
อาปากยาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะทุกคน แนวกินบ้านๆค่ะ ขอบคุณพี่แพทค่ะ แม่น้องเล่นะคะ ขอบคุณค่ะ เจ๊พรค่ะ ขอบคุณค่ะ ยงยงแฮปปี้แชร์ ขอบคุณค่ะ คุณยายน้องอีคิวด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มา
ไม่
ทักทายแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่น้องเลนะคะ
ไม่
วันนี้แม่น้องมีแนวกินบ้านๆค่ะทุกคน
มันอร่อย
ของฟรีมีในโลกนะคะทุกคน
มีอะไรให้เด็ก
แต่บางอย่างก็ต้องซื้อเนาะ อันนี้ก็คือบักแงวเด้อค่ะเด้อ เหลๆ อันนี้บักแงวนะคะ
ดู ลูกใหญ่ๆไหม
อันนี้ ซื้อมาในราคา 20 บาทค่ะ แต่ว่าเราก็กินไปเยอะแล้วเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ มีหอยจุ๊บนะคะ หอยจุ๊บฟรีค่ะทุกคน พี่สาวให้มา แล้วก็นี่ค่ะ น้องเล่
โอ้เฮยเลย
หมกค่ะทุกคน หมกปลา หมกปลาจ้า
มันเป็นแบบ
แล้วก็นี่ เด็ดๆในช่วงนี้นะคะทุกคนโอ้
คุยกับบานรีบโอ้ย
แมงกีนูนค่ะ นี่เลยจ้ะ แมงกีนูนมีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยนะคะ
เลย
ทุกคน นี่ประมาณนี้เลยจ้า
อยากอะไรสด ฉันเลิก รวมจริง
ไหนให้คมกินกับอะไร คมกินกับป่นนะ อ่ะป่นอ่ะ
นะ นะ
ขอบคุณนะคะ
อะไรพวก
ขอบคุณพี่นิพาพรค่ะ
เรื่องอะไรพวก
จอดขับรถค่ะ จากยงยงนะคะได้เลยจ้า
แต่ตุ้ยเบอร์
ได้เลย
อยู่อาบัตเบอร์
แอบไปได้เลยนะคะ ท่านไหนไม่สะดวกนะคะ
ฮ่อฮ่อ
อย่าว่ากันเด้อ
บอก
แม่น้องมาสักหน่อยนึงละค่ะ ขอบคุณพี่ๆ20 ล้านดวงใจเด้อทุกคนดู
เกิน
แม่น้องให้เบิ่งบักหอยเด้อทุกคนใหญ่แห้งค่ะ ใหญ่แห้ง ขอบคุณค่ะ พี่บัฟพี่บัฟนะคะจากเจ๊พรค่ะพี่
ฮ่อฮ่อเนี่ย
กินหอยไหม
เนื้อระวีทักทายมาสวัสดีค่ะมานะคะ
ไม่กินดอกยำบอกขาด ห้อยตัวใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ยาย ไม่ได้เธอตู้ออยมามีจะกินเอาไว้ให้มามีเอาไข่
ขอบคุณค่ะ เละอย่าเล่นลูกคะดูผม
ยายกิน
มันด้วย
ยายไม่กินดอก
ยายไม่กินยำบอกขาดมีปวงตัวส้มโมย
ขอบคุณค่ะนี่